สบายดีสบายดีแล้วกะ สวัสดีพ่อแม่ป้าลุงเบ้อสุขุสุขคนเด้อบ่ว่าพังไทยพังลาวหรือต่างประเทศกายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอ้อมบ้านนาคือเก่า มาพบพ่อกับน้องอ้อมในมื้อนี้กันในบรรยากาศยามแลงๆเนาะน้องอ้อมกะสิพาพ่อแม่ป้าลุงไปเบิ่งน้องอ้ำตัดอ้อยเนาะเดี๋ยวกะสิพาพ่อแม่ป้าลุงย่างไปเบิ่งน้องอ้ำตัดอ้อยบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิได้จังหมัดแล้วเนาะเดี๋ยวน้องอ้อมสิพาพ่อแม่ป้าลุงไปเบิ่ง แล้วไปเบิ่งกันเลยเนาะ บรรยากาศดีดีเนาะพ่อแม่ป้าลุงอะไรกะประมาณสามโมงแล้วเนาะน้องออมเลิกมาแต่โรงเรียนเบิ่งผู้ ส่วนอ้อยเขาก็ใกล้สิตัดเบิดแล้วเบิดแล้วเนาะบ่ฮู้ว่าน้องอ้ำเพิ่นได้จังมัดแล้วเดี๋ยวน้องออมสิพาพ่อแม่ป้าลุงย่างไปเบิ่งเนาะ ไปเบิ่งว่าเพิ่นตัดได้จักมัดแล้วเนาะน้องออมก็กำลังย่างไปป่าอ้อยเพิ่นก็ตัดใกล้สิแล้วแล้วเนาะว่านี่เพิ่นก็บ่ได้ไปตัดน้องอ้ำ เพราะว่า หมู่ว่าเพิ่นเป็นหยังเนาะเพิ่นก็บ่ได้ไปเพิ่นอยู่เพื่อน เพิ่นก็เนาะ <coughs> เพิ่นละบรรยากาศวันนี้ก็ดีดีท้องฟ้าฮู ทางเพิ่นก็งามงามสวนอ้อยเดี๋ยวน้องออมสิพาพ่อแม่ป้าลุงไปเบิ่งว่าเพิ่นได้จากมัดแล้วเนาะคันว่าบ่ได้ยินเสียงน้องออมก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเพราะว่าลมแห้งเนาะเพราะว่ามัน ลมแห้งนี่หลายมื้อแล้วเนาะสองสามสองมื้อแล้วเนาะว่านี่นะ ว่านี่นะลมแห้งอีหลีว่านี่นะเมื่อวานนี้ลมแห้งแห้งจนว่าบ่ได้ยินหยังเลย กับวานนี้ลมแห้งกับหนาวเนาะวานนี้กะ แล้วน้องออมสิพาพ่อแม่ป้าลงไปเบิ่งน้องอ้ำเนาะมื้อนี้ก็บ่ค่อยลมแห้งเท่าวานนี้เนาะวานนี้นะลมแห้งอีหลีวานนี้นะแต่มื้อนี้ยังบ่เท่าวานนี้ ตอนนี้น้องออมก็ยังย่างบ่ทันฮอดป่าอ้อยจักเทื่อเนาะ <laughs> นี่แหละบรรยากาศอยู่ ทงไห่ทงนาอันนี้ก็เป็นสวนมันเนาะบัดยามแรกมันก็แห้งแบบนี้แหละต้นไม้ต้นหญ้าบัดยามบัดยามพ้นก็เขียวอุ้มชุ่มแหละ เขียวงะเขียวสะอุ่มงามตาคักแหละบัดยาม บัดยามพ้นเนาะเดี๋ยวน้องออมสิพา ไปถามน้องอ้ำว่าเพิ่นได้จากมัดแล้วเนาะ เพิ่นได้มาตัดบ่เมื่อเช้านี้หรือว่าหากนมาตัดบ้าง แรงนี้เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะตอนนี้น้องออมก็มาฮอดป่าอ้อยแล้วบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเพิ่นตัดร่องใดเนาะน้องออมก็ยังบ่ฮู้เดี๋ยวก็ไปเลาะเบิ่งแถวป่าอ้อยให้เลยเนาะว่าเพิ่นตัดร่องใด ก็ไปเบิ่งกันเลยเนาะ ตอนนี้น้องออมก็มาฮอดสวนอ้อยแล้วแล้วก็เห็นน้องอ้ำแล้วเนาะเพิ่นตัดอ้อยอยู่ ร่องนี้สบายดีน้องอ้ำ อ๋อ โอ้ยเพิ่นก็เสือขึ้นยาสูงหายาวก็บ่ใส่ เพิ่นบ่มักใส่เนาะได้จักมัดแล้ว อ๋อบ่ได้มาว่าเมื่อเช้านี้คือว่าบ่ทันได้ได้ฮะ อ๋อเป็นหยังคือบ่ได้มาเช้านี่ <laughs> มันหนาวโหดแล้วมันลมเนาะพ่อแม่ป้าลูกอ้อยเขาก็ตัดใกล้สิเบิดแล้วเขาก็ตัดเป็นกระจอกกระแจกไว้เนาะแบบนี้แหละ ตามที่เห็นเลยยังเหลือน้อยเดียวนี่ตัดอีกมือหนึ่งก็แล้วเนาะมื้ออื่นอาจสิแล้วอ้อยน้อยเดียวนี่ เพราะว่ามันก็บ่มีคนมาตัดเนาะก็ส่วนหลายก็มีแต่สาวจอยกับผัวเพิ่นเนาะมาตัด บางมือเพิ่นก็บ่ได้มาบางมือเพิ่นก็มามันก็ค่อนข้างบ่ได้หลายบางมือเนาะต้องเฮ็ดให้มันสะอาดเฮ็ดให้ เรียบร้อยคือ น้องอำมาตัด แต่ละมือกับบางมือก็ได้ สี่สิบห้าสิบเนาะเพราะว่าต้องเฮ็ดให้มันสะอาด เพิ่นมาบางมือก็มาแต่ตอนเพลมาแต่ตอนแลงตอนเช้าเพิ่นก็บ่ได้มาเนาะเพิ่นน่ะ อยู่แต่ในเฮือนแหละตอนเช้าตอนแลงก็ค่ำประมาณบ่ายสองเพิ่นก็จึงได้ลงมาตัดอ้อยเนาะ นี่แหละบรรยากาศยามแลงก็รู้สึกว่าลมแห้งเนาะเพิ่นก็ยังคาตัดอ้อยอยู่จากนั้นเพิ่นตัด อ้อยได้ประมาณเช้ามาเพิ่นก็มืออาบน้ำอันนี้ก็ฮอดสี่โมงแล้ววันนี้น้องอ้อมแล้วว่าสามโมงเนาะอันนี้ก็สี่โมงแลงแล้วจังนั้นก็ ฮอดห้าโมงก็เริ่มหนาวเขาหนาวเขาแล้วบัดนี้เนาะ ทางพี่เขาก็ตัดแล้วเบิดแล้วเนาะเหลือแต่จุกเดียวในแจหั่นแหละกะ นี่แหละ น้องติ๊กยังตัดออกบ่เบิดเนาะจกน้อยๆในอ้อยความงามแท้คันว่าอ้อยเพิ่นอ้อยเพิ่นได้แบบจุกน้อยๆจุกน้อยๆเนี่ยถูกลำยาวสำนี่โอ้ยเพิ่นได้อ้อยคักเลยแหละปีนี้นะถ้ามันได้แบบนั้นหันมาเบิ่งทางนี้มันบ่ได้แบบนั้นนะล่ะ <laughs> มันแบบว่ามันลำน้อยแล้วก็บ่ค่อยสูงเนาะมันก็ห่างเพิ่มขึ้นว่าลำใหญ่แล้วก็ที่สูงโอ้ ตัดอ้อยประมาณประมาณชุดล่องน้อยๆอันนี้ค่ะสามารถมายืนได้แล้วซาวกว่ามัดนะคันว่าลองมาทีแห้งเนาะซ้ำซ้ำมาน้อยน้องอ้อมยืนมองหันมาหาน้องอ้ำนี่ ก็ได้แล้วซาวมัดถ้าอ้อยมันทีแห้งอันนี้มันห่างเนาะกับลำคันว่าที่ที่ลำใหญ่ๆสูงๆนี่ ตัดไปใกล้ๆนี่ก็ได้หลายมัดเติบอยู่ดอกเนาะ อันนี้มันห่างแน่แล้วก็ตัดไปจนสิสุดร่องก็ยังบ่ทันฮอดร้อยเนาะ <laughs> เพราะว่าอ้อยมันห่าง ก็คือตามที่เห็นนี่แหละนี่อ้อยมันห่างแห้งแห้ง ตัดให้มันเบิดเด้อตัวนี้ แต่ว่าเด็กน้อยมาตัดเนาะเขาก็เห็นเป็นกระจอกกระแจกไป เห็นบ่อนใดมันงามเขาก็ตัดเห็นบ่อนใดมันขี้ร้ายตัดได้สองมัดเขาก็ไปตัดหมองอื่น ก็ตามภาษาเด็กน้อยตัดนั่นแหละเนาะพ่อแม่ป้าลุง <laughs> น้องอ้ำกะเบิ่งใส่เสื้อกับหน้ากับหลังเอาทางหน้าเฮ็ดทางหลังเอาทางหลังเฮ็ดทางหน้าพ่อแม่ป้าลุงเอ้ยพุ่นน่ะ เพิ่นใส่เสื้อค่ะเดี๋ยวน้องอ้อมสิให้เพิ่นมาจับกล้องให้ให้น้องอ้อมสิไปตัดอ้อยให้เพิ่นเนาะ มื้อน่ะค่ะน้องอ้อมตั้งไว้มื้อนี้อาจสิตั้งบ่ได้เนาะเพราะว่ามันลมแห้งอีหลีคันว่าตั้งไว้นี่ก็โง่ยเลย อันโทรศัพท์น้องอ้อมนะเพราะว่ามันตั้งบ่ได้มันล่มเนาะ ต้องได้ให้มีคนจับ คันว่าบ่จับก็พอดีแหละลมพาไปเลย <laughs> เพราะว่ามันลมแห้งค่ะตอนนี้เพิ่นก็ได้มัดหนึ่งแล้วเนาะ เพราะว่าเพิ่นหากมา มาตัด ยังมาทางพี่ก็เป็นสวนอ้อยงามงามหลายเนาะทางพุ่นก็เป็นสวนอ้อยเนาะผู้สุดสุดสุดลูกหูลูกตาผู้ใดฮอดต้นบกใหญ่ๆนะผู้ใดพ่อแม่ป้าลุงเอ้ย พุ่นแหละโอ้ อันนั้นก็มีแต่สวนอ้อยเนาะทางนี้ก็เป็นเทิงสวนอ้อยแน่เขาเบิ่งอันนี้ก็เป็น อันตัวอันนี้ก็ใบมันเนาะเพราะว่าเขาหาก็มาปลูกใส่มันกลมันออกได้พระท่านฮอดปุ๊บ กลมันออกปุ๊บเขาก็มาไถไถแล้วก็ปลูกอ้อยเลย พอ <laughs> แล้วก็ ใหญ่มาตัดน้องพี่เนาะน้องอ้ำไปตัดน้องพุ่นเพิ่นละเป็นไว้เฮ็ดอ้อยพันธุ์เนาะ ก็เลยต้องใหญ่มาตัดหมองพี่พันนี้ อ้อมก็ให้น้องอ้ำตัดอยู่ในนั้นเนาะเพราะว่า ทางอ้อยก็ห่างห่างบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิได้จักมัดนั่นนี่ อ้อยห่างแฮง แต่ว่าขนาดเขาปลูกใหม่ก็ยังห่างเลยตัวนี้พยายามปลูกทีมันก็ยังห่างเพราะว่ามันเกิดบ่หมดเนาะ มันเกิดบ่หมดทางทางขามหัวไปพุ่นก็เป็นสวนอ้อยค่ะ งามงามเนาะ คันแนมไปไกลๆนี่คือว่ามันถี่มันมามาเบิ่งไกลๆนะมันห่างเนาะพ่อแม่ปลาลงเบิ่งไกลๆนะคือว่ามันถี่แห้งยางมาเบิ่งใกล้ๆนี่มันบ่ได้ถี่เด้อเพราะว่ามันห่างเนาะ อันนี้ก็น้องอามกันยังบ่ทันได้ตัดผู้ช้างอยู่ข้างในพู้นแหละเนาะ ขนาดสี่โมงก็ยังแดด เทิงแดดเทิงลมมื้อนี้ก็ แดดก็บ่ได้แดดร้อนเนาะแบบว่ามันแดดมีลมมันก็บ่ได้ร้อนปานใดเนาะ มันก็บรรยากาศดี ดี น้องอามก็ตัดอ้อยโหตัดทีละสองสามลำเลยเนาะเพิ่นสร้างก่อนจึงตัดนะเพราะว่าให้มันได้หลายๆเพิ่นน่ะ ตัดไวๆตัดไวๆให้มันได้สิบมัดเด้อ <laughs> ตัดให้มันได้สิบมัดก่อนที่ฮอดหาโมงเลย โอ้ยมันห่างเนาะมันกัดได้บ่หลายแหละ โอ้เพิ่นก็สร้างก่อนเพิ่นว่า ตอนนี้รู้สึกคันมากเลยเพิ่นว่าเพราะว่าเพิ่นบ่เพิ่นบ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวทรงขายาวเนาะมันก็เลยรู้สึกคันคายเพิ่นนะ <laughs> นั่นแหละบอกให้ใส่ นางบ่มักใส่เสื้อแขนยาวสูงแขนยาวบอกให้ใส่นางก็บ่ใส่ แบบนางมักปะ แบบใส่เสื้อแขนสั้นสูงแขนสั้นเนาะนางเคยแล้วก็บ่ใส่คันน้องอ้อมออกไปข้างนอกต้องได้ใส่เสื้อแขนยาวสูงแขนยาว เฮ็ดเวียกก็ต้องได้ใส่เนาะบ่ บ่ใส่แหละมันคันคายเวลาเราเฮ็ดเวียกมาเมื่อยๆแล้วเหือออกนี่มันถึก มันมันแบบมันคันคายแล้วก็เหือถึกนี่มันแสบเนาะ นางผัดบ่แสบเพิ่นว่าเพิ่นเคย แล้วก็เฮ็ดจั่งใดก็ ให้นุ่งเพิ่นก็นุ่งบ่ทันฮอดคาวเพิ่นก็ถอดออกเนาะเป็นคนบ่มักใส่เสื้อแขนยาวสั่นผิวเพิ่นก็บ่คล้ำปานนั้นดอก <laughs> ผิวเพิ่นเป็นคนผิวเข้มอยู่แล้ว ต่อให้ใส่เสื้อแขนยาว จักโตเพิ่นก็เข้มอยู่หั่นเนาะ <laughs> น้องอามก็ อันนี้ขนาดสี่โมงก็สิฮอดห้าโมงก็เริ่มแดดลงแดดลงแล้วบัดนี้ อันนั้นก็เป็นกอหน่อไม้เนาะผู้ อันนี้ บ่ฮู้ว่ามันมีหรือบ่หน่อไม้ น้องออมก็อยากย่างไปเบิ่งอยู่แต่ว่ามันไกลเกิน <laughs> แต่บางทีก็สิย่างไปเบิ่งกอนี่เนาะบ่ฮู้ว่ามันสิมีบ่เนาะ นี่กอใกล้ๆนี่ แต่ว่ามันก็บ่ได้ใกล้ปานใด อืมใกล้เติบอยู่เนาะ มันอาจสิบ่มีดอกหน่อไม้ยามนี่เนาะมัน มันบ่มีผลตกมันบ่ปลงดอก <laughs> ลงไปหาอยู่ในกอของน้องอ้อมเองยังบ่ปลงเนาะ อันนี้เป็นกอหน่อไม้ของนาบ่าวเนาะ อันนี้ก็เป็นดินนาบ่าว แต่เพิ่นให้เขาเจ้าเช่าเนาะนาบ่าวเพิ่นเมื่ออยู่เวียง กอหน่อไม้กอน่ะก็บ่เคยไปหาจักเทื่อนะบ่เคยบ่ฮู้ว่ามันมีหน่อหรือบ่เนาะมันเคยออกหรือบ่น้องอ้อมก็บ่ได้ไปหาจักเทื่อ เฮ้ยมาเบิ่งน้องอ้ำตัดได้จักมัดแล้วบัดนี้ได้แล้วบ่มัดหนึ่งน้องอ้ำ โอ้ได้มัดหนึ่งแล้วเนาะอยู่พุ่นก็มัดหนึ่งแล้ววันนี้เขาเจ้าเอิ้นบอกว่าอันนั้นไว้เฮ็ดพันธุ์เนาะไว้ปลูกพันธุ์มันไว้เอาพันธุ์มัน แล้วก็เลยย้ายมาตัดอยู่พี่ห่างกว่าตัวนั้นอีกบาทนี้ <laughs> ห่างกว่าตัวเพิ่นตัดเมื่อกี้นี่เนาะแต่ว่าเพิ่นบอกว่าเอาไว้เฮ็ดพันธุ์ก็เลยต้องย้ายมาตัดอยู่พี่เอา น้อยเพิ่นให้ <laughs> หาก็ได้มัดหนึ่งในนั้นก็ยังดีว่าได้มัดหนึ่งคันได้หลายมัดโอ้ เพิ่นคือสิให้คักเลยล่ะ <laughs> อันนี้ก็ยังแดดอยู่หาโมงแล้วยังแดด ยังแดดอยู่เนาะพ่อแม่ป้าลุงเอ้ย หักแดดมันก็บ่ได้ร้อนเนาะ มันมันมีลมอยู่ หันมาทางนี้ก็ อันนั้นก็กอหน่อไม้คือกันเนาะกอหน่อไม้กอหน่อไม้เจ้าของสวนนี่แหละเนาะ แล้วก็เทียงเพิ่นอันนั้นก็ทางเพิ่นก็ เฮือนเอื้อแต่เนาะ บรรยากาศดีดี อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา คันว่ายามร้อนนี่บ่ดี <laughs> คันว่ายามฮอดละฮอดฤดูร้อนนี่ โอ้ย ออกเฮือนบ่ได้เลยคันว่าสิออกไปเทื่อใดก็ต้องมีคันร่มคันห่มติดมือไปนำเพราะว่ามันแดดแห้งต้องได้ใส่เสื้อแขนยาวคันว่าใส่กะอืมกะบางที่ก็อยู่แต่ในห่มก็ถอดออกเนาะเพราะว่ามันร้อนแห้ง คันว่ายามร้อนน้องอ้อมก็มาอยู่ห่มม่วงคันว่ายามยามหนาวก็อยู่แต่ในเฮือนแหละบัดนี้ <laughs> ยามหนาวก็ น้องอ้อมบ่มักอันอากาศร้อนบ่มักอากาศหนาวเนาะแบบอากาศแบบพอดีพอดีเนาะ อืมน้องอ้ำก็ตัดสามบาทจึงขาดลำหนึ่ง เพราะว่าผ้าเพิ่นก็บ่เข้า <laughs> เพิ่นบ่พ้นเนาะเพิ่นพ้นก็ พ้นบ่เป็นคุณแม่บ่ได้พ้นให้ซ้ำ เพิ่นก็จับผ้ามาเลยบ่ได้บอกคุณแม่เลยว่ามาตัดอ้อย อืมเพิ่นก็ได้สองมัดแล้วบัดนี้ อันนี้ก็เริ่มค่ำแล้วเดี๋ยวน้องอ้อมก็เมื่อเฮ็ดเวียก ในเฮือนเนาะเมื่อ เมื่ออันหนึ่งข้าวเกลือเป็ดเกลือไก่เนาะน้องอ้อมก็สิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะสบายดีน้องอ้ำ โดยคอยกลับก่อนเด้อบัดนี้ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้น้องอ้อมกะสิจบไว้เพียงเท่านี้ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจน้องอ้อม มากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอ้อมกะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ขอให้สุขภาพเข้มแข็ง ให้ร่ำให้รวยปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อสาธุถ้าน้องอ้อมว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดี พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย